เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ อาถรรพ์ องค์การสาปแช่ง ปัจจุบัน ความเจริญทางวัตถุพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด ทำให้คลื่นลูกใหม่ ปฏิเสธลัทธิความเชื่อต่างๆที่เคยมีในอดีต เช่น ไม่เชื่อ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ และไม่เชื่อว่าคำสาปแช่งจะเกิดผลร้ายกับใครได้ หารู้ไหมว่า คำสาปแช่งนั้น ถ้าประกอบด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นอย่างแท้จริงจะสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่สาปแช่งได้อย่างลึกลับ ทั้งนี้เพราะ จิตใจที่ตั้งมั่นอย่างแท้จริงแน่วนิ่งมั่นคง หายใจเข้าออกเป็นแรงแค้น มุ่งมั่นที่จะให้คำสาปแช่ง ส่งผลร้ายต่อผู้ถูกสาป เมื่อบวกกับอาคมขลังไม่กี่อักขระ จิตที่รวมตัวจนเกิดเป็นพลังจิต จะเกิดเดชะกระตุ้นอำนาจมหัศจรรย์ในมนต์บทนั้น เป็นแรงผลักดันให้คำสาปแช่งบรรลุผลตามเวลาที่กำหนด อันหนึ่ง คำสาปแช่ง เป็นคนเรื่องเดียวกันกับการกลด่าสาปแช่ง เพราะการกลด่าสาปแช่งจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ ถูกยั่วยุจนบันดาลโทสะ ถึงขั้นกล่าวคำพูดหยาบคายโพล่งออกไป ขณะพูดโพล่งอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเร่าร้อนเดือดดาล จนระงับอารมณ์ไม่อยู่ ถ้ามีมีดหรือไม้อยู่ใกล้มือ ก็จะคว้ามาทำร้ายคนที่เราโกรธแค้นให้แด่ดิ้นในเดี๋ยวนั้น อย่างที่ตำรวจเรียกว่าทำไปเนื่องจากบันดาลโทสะ ไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อน เมื่อโทสะเย็นลงหายโกรธ จะสำนึกเสียใจภายหลังว่าไม่ควรทำเลย เราจะเข้าคุกติดตารางกี่ปีก็ไม่รู้ ส่วนคำสาปแช่งที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณ เกิดจากความแค้นที่สะสมมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นความพยาบาทอาฆาตจองเวร มีแรงบันดาลใจอย่างแน่วแน่ ในอันที่จะสาปแช่งศัตรูคู่อาฆาต ให้ประสบกับพินาศชิบหาย โดยมุ่งมั่นจริงจังต่อแรงบันดาลใจนั้นไม่รู้เสื่อมคลาย เมื่อผนวกกับมีอาคมขลังเป็นตัวช่วยกระตุ้น ให้คำสาปแช่งทำงานของมันอย่างเต็มประสิทธิภาพ ความวิบัติจึงเกิดกับฝ่ายศัตรูได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดังเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน วงการศิลปะของไทยแขนงหนึ่ง ก้าวสู่ยุคเฟื่องฟูกว่าในอดีตหลายเท่า คนที่อยู่แถวหน้าของวงการนี้ ส่วนใหญ่ฐานะดีเป็นปึกแผ่น แต่ไม่ถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ด้วยว่าเป็นงานศิลป์แบบ handmade สร้างผลผลิตด้วยมืออันปราณีต กับสมองอันวิจิตรบรรจง กว่าจะได้งานแต่ละชิ้นต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง อย่างน้อยวันละสิบชั่วโมงขึ้นไป ส่วนใครที่อยู่ในอันดับกลางๆหรือแถวล่าง รายได้ก็ลดลงตามชื่อเสียงกิตติคุณ ที่สังคมนิยมยกย่อง และอุดหนุนผลงาน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็มีรายได้ดีพอเลี้ยงครอบครัวได้ ยิ่งคนที่รู้จักมัธยัสถ์อดออม การซื้อที่ดินย่านชานเมืองแบบผ่อนส่ง อยู่ในวิสัยที่ทำได้ไม่ยาก ยกตัวอย่างเช่นนายนบ ผู้มีชื่อเสียงปานกลาง สามารถออมเงินซื้อที่ดินย่านบางบัวทอง สมัยที่ยังไม่มีถนนสายรัตนทิเบศตัดผ่าน ราคาที่ดินยังถูกมาก แบ่งขายห้าสิบตารางวา หนึ่งหมื่นถ้วน ตกไร่ละ สี่หมื่น เท่านั้นเอง นายนบใช้เงินที่เก็บออมไว้ ซื้อผ่อนส่งได้อย่างสบาย หลายปีต่อมาขายได้กำไรเป็นแสนๆมีทุนไปซื้อที่ดินแถวจังหวัดน่าน บริเวณสามแยกติดถนนใหญ่หนึ่งไร่ครึ่ง ต่อมา มีคนซื้อต่อไปสร้างปั๊มน้ำมัน ได้กำไรเป็นล้านบาท นายนบหอบเงินล้านมาซื้อบ้านจัดสรรย่านดอนเมือง เป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่ห้าสิบตารางวา ราคา สองแสนสองหมื่น อพยพครอบครัวไปอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตัวอย่างจากนายนบ แสดงว่าวงการศิลปะแขนงนี้ อยู่ในยุคเฟื่องฟูจริงๆ ขนาดช่างศิลป์ระดับกลางๆอย่างนายนบยังตั้งตัวได้ ช่วงเวลาเดียวกัน คนตกงานชื่อนายแกร่ง กำลังย่ำแย่ถึงขนาดต้องเป็นกรรมกรก่อสร้าง สมัยที่ถนนลาดพร้าวเพิ่งตัดไปได้ครึ่งทาง เผอิญเส้นทางชีวิตชักนำให้รู้จักกับช่างศิลป์แถวหน้าคนหนึ่ง นายแกร่งทดลองทำงานศิลป์ดูบ้าง ปรากฏว่าเขามีพรสวรรค์ พัฒนาฝีมือติดระดับที่ผู้ซื้อต้องการอย่างรวดเร็ว เขาเคยตกระกำลำบากถึงขั้นเป็นกรรมกรก่อสร้าง เมื่อจับงานศิลป์ซึ่งเบาแรงไม่เหนื่อย นายแกร่ง จึงทำงานศิลป์อย่างทรหดอดทนกว่าเพื่อนร่วมวงการอย่างน้อยสองเท่า คนอื่นอย่างเก่งทำวันละสิบชั่วโมง นายแกร่งปาเข้าไปตั้งยี่สิบชั่วโมง เพราะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ หากพลาดพลั้งอะไรขึ้นมา ต้องกลับไปเป็นกรรมกรอีก จะได้มีทุนรอนพอกินพอใช้ไม่ขัดสนจนยากเช่นในอดีต ความขยันบวกพรสวรรค์และพรแสวง เขาสร้างสถิติกระหึ่มวงการ โดยมีรายได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือน ในยุคที่เบียร์ขวดละ สิบเอ็ด บาท เพื่อนร่วมวงการอย่างเก่งก็มีรายได้หลักพันไม่เกินหมื่นเท่านั้น เมื่อว่างจากงานศิลป์เขาจึงพักผ่อนค่อนข้างหรู เป็นการให้รางวัลตัวเอง เพื่อนร่วมวงการกินข้าวราดแกงข้างถนน เขาจิบเบียร์และกับแกล้มรสเลิศในภัตตาคาร เมื่อรู้ถึงหูผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการศิลป์แขนงนี้ สมมติชื่อให้เขาว่านายจร นายจรโกรธจนควันออกหู ด้วยตัวเขาเอง กว่าจะรังสรรค์งานได้แต่ละชิ้น เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขานั่งประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่นแล้ว เพื่อแลกกับคำสรรเสริญว่าฝีมือขั้นเทพ แต่สร้างรายได้เดือนละไม่กี่พัน บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อ ใช้ชีวิตอย่างกระเม็ดกระแมเพื่อความอยู่รอดในแต่ละเดือน การใช้ชีวิตหรูหราของนายแกร่ง บาดตาบาดใจนายจรอย่างหนัก ถือว่านายแกร่ง เป็นตัวบ่อนทำลายวงการ สร้างงานศิลป์ชั้นห่วยแตก แต่บังเอิญถูกตลาดจึงไปได้สวย เรื่องดังกล่าวนี้นายจรจินตนาการไปเองทั้งสิ้น สรุปว่าโกรธเพราะนายแกร่งสร้างชื่อกระหึ่มวงการเรื่องรายได้สูง ใช้ชีวิตหรูผิดกับฝ่ายศิลป์ทั่วไป สมควรทำลายล้างให้สิ้นซาก เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่อนุชนฝ่ายศิลป์รุ่นหลัง ความโมโหโกรธาของนายจร ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมรุ่น อาทิเช่น นายจิตนายช้างนายเวียน นายวี ซึ่งมีชื่อติดทำเนียบฝ่ายศิลป์แถวหน้าสุด บรรดาผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น ใช้เพทุบายอันแยบยล เล่นงานคนที่เห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามแทงตา เริ่มจากในจิต ทำทีเป็นรุ่นพี่ใจดี นั่งดื่มเหล้ากับในแกร่งที่บ้านหลายครั้ง แล้วใช้แผนนารีพิฆาต เป่าหูคนสนิทว่าเมียคนสวยของเขา โดนในแกร่งลวนลาม โชคดีที่เขากลับถึงบ้าน ระงับเหตุได้ทันก่อนที่เมียจะถูกขืนใจ วงการศิลป์คับแคบอยู่แล้ว เมื่อข่าวลือแพร่สะพัด โดยแหล่งข่าวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ใครต่อใครเชื่อถือ ในแกร่งจึงตกที่นั่งลำบาก กลายเป็นบุคคลสังคมรังเกียจไม่อยากคบหาสมาคมด้วย แม้กระทั่งนายทุนผู้ซื้องานไปขายทำกำไรก็ผวา กลัวว่าในแกร่งจะทำพิเรนกับเมียของตนบ้าง เมื่อนายวีออกมาสนับสนุน ทำนองเมียของเขาก็เคยโดนในแกร่งลวนลามเช่นกัน ข่าวลือจึงน่าเชื่อถือเต็มร้อย ในแกร่งตกเป็นบุคคลที่สังคม รุมประนามจนเสียผู้เสียคน ฝ่ายในเวียนกับในช้าง เป็นช่างศิลป์และนักวิจารณ์ฝีปากเอกที่สังคมยอมรับ ทั้งสองร่วมกันวิจารณ์งานของในแกร่งอย่างสาดเสียเทเสีย ชี้ให้เห็นจุดบกพร่องนานับประการ แบบนั่งเทียนด่า หามูลความจริงไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวเพื่อเอิญคนฟังที่เป็นนายทุนยอมรับนับถือ คำวิจารณ์ของคนทั้งสองมานานแล้ว งานศิลป์ของนายแกร่งจึงถูกพิจารณาในแง่ลบ กว่าจะยอมซื้อแต่ละชิ้นต้องกลั่นกรองกันหลายฝ่ายกินเวลาเป็นเดือนๆกว่าจะยอมให้สอบผ่าน ทำให้รายได้ของเขาลดลงอย่างน่าใจหาย สำหรับนายจรเป็นผู้กว้างขวางในแวดวงนักเลงอันธพาล ก็ขอแรงอันธพาลให้ดักเล่นงานในแกร่ง ตอนนำผลงานไปขายยังสำนักงานต่างๆถึงแม้จะเล่นงานพอหอมปากหอมคอ ไม่ใช่เอาถึงตายวายชีววาท เข็นฆ่ากันให้อาสัน แต่ผลของมันทำให้ในแกร่งเป็นกังวล ไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนดักกระทืบอีกหรือไม่ ระแวงไปหมดว่าซ้ายขวาหน้าหลังของเขาเป็นพวกอันธพาลหรือเปล่า การถูกรุมเล่นงานแบบครบวงจรทำเอาในแกร่งไปไม่เป็นทำตัวไม่ถูก โดนกระชับพื้นที่ทุกทิศทาง ถึงขั้นทำท่าจะประสาทกิน ไม่มีสมาธิในการทำงาน แต่ละวันมีความกลุ้มเข้าสุมรุมเร้า เรื่องรายได้ไม่ต้องพูดถึง มันหดหายไปตั้งแต่โดนสังคมรุมประนาม คราวเจอแผนนารีพิฆาตของในจิตกับในวีแล้ว เขาเคยนั่งทำงานวันละเกือบยี่สิบชั่วโมง กลายเป็นนั่งดื่มเหล้าเผากลุ้มเช้ายันค่ำไม่เป็นอันทำมาหากิน ชีวิตย้อนกลับไปสู่ยุคตกต่ำเหมือนในอดีต ที่เคยดวงตกถึงขั้นเป็นกรรมกรก่อสร้าง มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ ท่ามกลางมรสุมร้ายที่โหมกระหน่ำ จนนาวาชีวิตแทบอับปาง มีอยู่วันหนึ่งนายแกร่ง แวะไปปรับทุกข์กับเพื่อนรุ่นอาวุโส ที่เขาเรียกว่าลุงเนื่อง ลุงเนื่องรู้จักกับเขาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ทราบดีว่าในแกร่งเป็นคนเช่นไร พูดง่ายๆว่าถึงแม้จะไม่ใช่คนดีที่โลกต้องสรรเสริญ ยกย่องเกียรติคุณกันอย่างเอิกเกริก แต่ก็ไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครทั้งสิ้น คนเช่นนี้สมควรหรือที่จะต้องประสบชะตากรรมอันน่าอเนจอนาถ กลายเป็นบุคคลที่โลกไม่ต้องการ ที่สำคัญในแกร่งหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่มีสมัครพรรคพวกที่ไหนจะมาช่วยกู้สถานการณ์อันเลวร้าย ให้กลับฟื้นคืนดีได้สักคนเดียว ลุงเนื่องคนนี้เป็นนักเลงไสยศาสตร์รอบรู้ทางศาสตร์มืดพอตัว เมื่อเห็นความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเพื่อนรุ่นหลานแล้ว รู้สึกเจ็บแค้นแทนเลยติดอาวุธลึกลับให้ในแกร่งอย่างหนึ่ง ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาวุธประหลาดที่ว่านี้เป็นคาถาสั้นๆไม่กี่ตัวอักษร ท่องจำได้โดยง่าย สอนให้รู้จักคาถาบทนี้แล้ว ก็แนะให้เขียนชื่อบรรดาหัวโจกที่รุมเล่นงานในแกร่งลงบนแผ่นกระดาษแผ่นละหนึ่งรายชื่อ ถ้าสืบรู้ตำบลที่อยู่ได้ยิ่งดี หรือถ้ารู้จักวันเดือนปีเกิดยิ่งดีใหญ่ จะช่วยให้คาถาสำเร็จผลเร็วทันใจยิ่งขึ้น เมื่อได้ข้อมูลเชิงลึกมาครบถ้วน จดลงบนกระดาษเรียบร้อยแล้ว ตกดึกบรรยากาศสงบเงียบ เหมาะแก่การทำจิตใจให้มีสมาธิ ให้นำกระดาษแผ่นนั้น มาอังไว้เหนือเปลวเทียน ตั้งจิตตั้งใจเพ่งรายชื่อบนกระดาษอย่างแน่วแน่ จนมองเห็นหน้าเจ้าของชื่อยิ่งชัดเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ปากให้บริกรรมคาถาสั้นๆบทนั้นทบไปทวนมา จะกี่สิบกี่ร้อยคาบก็สุดแท้แต่ กระทั่งกระดาษที่อังอยู่เหนือเปลวเทียนกรอบเกรียมด้วยอำนาจความร้อน ให้เผากระดาษแผ่นนั้นจนวอดวายเป็นขี้เถ้า แล้วโกยเศษธุลีใส่ถุงไปทิ้งลงถังขยะ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จพิธีสาปแช่ง รอฟังผลที่จะเกิดขึ้นในการข้างหน้าได้ อย่างเร็วสามวันอย่างช้าไม่เกินเจ็ดวัน จะมีข่าวมาเข้าหูถึงชะตากรรมของรายชื่อที่ปรากฏบนกระดาษแต่ละแผ่น ทั้งนี้เพื่อความเข้มขลัง ให้ทำพิธีสาปแช่งเป็นรายบุคคลไป คืนละหนึ่งรายชื่อก็พอ เพื่อให้เกิดสมาธิตั้งมั่น อันจะช่วยให้ศาสตร์ลี้ลับซึ่งสาบสูญการถ่ายทอดนี้ สำเร็จผลได้อย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการ ในแกร่งถูกรังแกจนหมดทางสู้ เมื่อพบช่องทางพอจะโต้ตอบเอาคืนได้บ้าง จึงทำตามคำชี้แนะของลุงเนื่อง ด้วยความตั้งใจเต็มร้อย โดยมีแรงแค้นช่วยผลักดัน ไหนๆเขาเองก็ถูกลุกไล่ให้จนตรอกหมดทางหากินแล้ว เมื่อพบวิธีที่ทำให้เขา สามารถโต้ตอบอันธพาลในคราบฝ่ายศิลป์ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ เขาจึงเริ่มพิธีกับนายจิตเป็นรายแรก หมอนี่แสบนัก ใส่ร้ายเขาว่าลวนลามเมียของมัน ทั้งที่ไม่มีมูลความจริงสักนิด จุดชนวนให้เขากลายเป็นบุคคลสังคมรังเกียจ ขณะทำพิธี จึงตั้งใจนึกถึงใบหน้าหมอนี่เป็นพิเศษ เพ่งดูชื่อบนแผ่นกระดาษ จนเห็นหน้าตาของมันชัดเจนทีเดียว เมื่อทุกอย่างแล้วเสร็จก็ตั้งตารอฟังข่าวที่จะเกิดขึ้นตามกำหนดสามวันเจ็ดวัน หาแรก ยังเป็นความคาดหวังอย่างลมๆแล้งๆ เพราะเป็นเรื่องลี้ลับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ลำพังทำพิธีสาปแช่งแค่นั้น จะสำเร็จผลขึ้นมาได้ยังไงก็ยังไม่รู้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อมา หนังสือพิมพ์ก็เสนอข่าว นายจิตฝ่ายศิลป์ชื่อดัง ประสบชะตากรรมอนาถ ขณะแต่งตัวไปทำงาน กำลังก้มลงผูกเชือกรองเท้า อยู่ดีๆก็เส้นโลหิตแตก เป็นอัมพาตนอนติดเตียง ลูกเมียต้องเดือดร้อนเฝ้าไข้คอยเช็ดล้างสิ่งปฏิกูล กอบกับสมัยนั้น วิทยาการทางแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน ใครเป็นอัมพาตแล้วมีแต่นอนติดเตียงอย่างเดียว เรื่องหายฟื้นคืนดีเป็นปกติอย่าไปหวังเสียให้ยาก ข่าวที่แว่วเข้าหูนี้ นายแกร่ง ยังไม่เชื่ออย่างสนิทใจว่าเป็นผลงานการกระทำของศาสตร์มืด มันอาจเป็นเรื่องบังเอิญที่มาประจวบเหมาะ กับการทำพิธีของเขาก็ได้ เนื่องจากนายจิตเป็นนักดื่มคอทองแดง โอกาสที่เส้นโลหิตจะแตกมีสูงอยู่แล้ว เขาจึงทดสอบคาถากับนายวีเป็นรายถัดไป กินเวลาพอๆกับนายจิต ปรากฏว่านายวีประสบชะตากรรมแหวกแนว นั่นคือหมอนี่จับได้ว่าเมียสวมเขาให้ เลยเกิดการไล่ฆ่าแกงกับชายชู้ ที่หนุ่มกว่าแข็งแรงกว่า โดนชายชู้แทงสวนด้วยมีดหลายแผล นอนจมกองเลือด ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เมื่อประสบความสำเร็จสองรายติดๆกัน นายแกร่ง เริ่มเชื่อว่าศาสตร์มืดมีความขลัง สามารถทำลายล้างศัตรูชีวิตของเขาได้จริงๆ ก็เริ่มทำพิธีสาปแช่งนายช้างเป็นรายต่อไป รายนี้เป็นนักวิจารณ์ปากตะไก เคยวิจารณ์งานศิลป์ของเขาจนเสียชื่อเสียงป่นปี้ ไม่เป็นที่ต้องการของผู้ซื้อ อำนาจของคำสาปแช่งส่งผลอย่างแปลกประหลาด กล่าวคือ นายช้างหนีเมียไปเที่ยวสำนักนางโลมชั้นล่างๆและต้องการเล่นบทเลิฟซีนอะไรสักอย่างกับนางโลมซึ่งน่าจะพิลึกพิเรน จนเกิดการโต้เถียงด่าทอกับหล่อน ร้อนถึงนักเลงขุมซ่องต้องเข้าระงับเหตุด้วยสนับมือ ชกกร่วมเข้าที่ปากนายช้าง ทำเอาฟันหักเกินครึ่ง ปากคอฉีกขาดชนิดหมอไม่รับเย็บ ต้องรักษาตัวเองเกือบครึ่งปี แต่แผลเป็นที่ปากก็สยดสยองดูไม่ได้ เด็กสามสี่ขวบเห็นเข้าจะร้องไห้จ้านึกว่าโดนผีหลอก เวลาพูดจาอะไรออกไปฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หลุดจากตำแหน่งนักวิจารณ์ปากตะไกไปอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนในเวียน เขาไม่ต้องการไปทำอะไรกับหมอนี่ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุใต้หงข้างถนนไปเอง หลังจากขี่รถมอเตอร์ไซค์ประสานงากับรถปิกอัพตอนเลี้ยวเข้าซอยจบชีวิตไปอย่างสาสมกับความเป็นคนปากตะไก เคยใช้ปากเชือดเฉือนฝ่ายตรงข้ามมานักต่อนัก ตอนนี้ในแกร่งเชื่อเกินร้อยว่า คาถาของลุงเนื่องขลังมาก จึงใช้กับนายจรเป็นรายสุดท้าย ปรากฏว่าผลของคำสาปแช่ง น่าอัศจรรย์อย่างใหญ่หลวง นายจรเลี้ยงเหล้าอันธพาล ตามประสาผู้กว้างขวางแท้ๆ จู่ๆก็มีปากเสียง สมดังคำพังเพย เลี้ยงข้าวดีกว่าเลี้ยงเหล้า เพราะเหล้าคือน้ำเปลี่ยนนิสัย ผู้ถูกเลี้ยงอาจลุกขึ้นเตะฝ่ายควักกระเป๋าเลี้ยงได้ทุกเมื่อ ถ้าสติถูกมอมเมาด้วยพิษสงของเหล้า นายจรโดนอันธพาลสองคนรุมกระทืบจบร้านอาหารปากซอย ขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการของหมอนี่เป็นตายเท่ากัน แพทย์ช่วยยื้อชีวิตกว่าครึ่งเดือนกลับไปนอนพักฟื้นที่บ้านอีกเดือนเศษ เมื่ออาการบาดเจ็บภายนอกหายเป็นปกติ แต่กระดูกขาชำรุดอย่างหนัก กลายเป็นคนขาเป๋เดินกระโผกกระเพก เหมือนคนทุพพลภาพ แม้แต่จะนั่งทำงานศิลป์ก็ไม่ถนัด เนื่องจากตัวเอียงไปข้างหนึ่ง ทำให้ไม่มีรายได้เข้าครอบครัว ลูกเมียเดือดร้อนแทบล้มประดาตาย สรุปว่าในแกร่งสาปแช่งได้สำเร็จเกือบทุกราย ยกเว้นในเวียนที่ประสบอุบัติเหตุจบชีวิตไปเอง แต่เขาก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เรือชีวิตถูกล่มจมอับปางไปแล้ว ใครหน้าไหน ก็กู้เรือที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลไม่ได้ เขาหลุดพ้นจากงานศิลป์ที่ตัวเองถนัด จะกลับไปเป็นกรรมกรก่อสร้าง อายุก็ล่วงเลยมาไกลย่างเข้าวัยแก่ ตรากตรำงานหนักไม่ไหว เขาตรมตรอมใจกับการเป็นคนตกงานอยู่พักหนึ่ง แต่ละวันนั่งดื่มเหล้าราคาถูกเผากลุ้ม กระทั่งจบชีวิตไปด้วยพิษสงของเหล้า ซึ่งไม่เคยให้คุณแก่ใครหน้าไหนทั้งสิ้น ความตายของเขานำความลับเรื่องคาถาสาปแช่งติดวิญญาณไปด้วย เพราะลุงเนื่องถึงแก่กรรมไปนานแล้ว ปัจจุบัน ยังมีใครพอจะรู้จักคาถา ที่สาบสูญการถ่ายทอดบทนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้ามันจะหายสาบสูญไปพร้อมในแกร่ง จะดีหาน้อยไม่ เพราะเป็นศาสตร์มืดที่เต็มไปด้วยพิษภัยร้ายแรง ใครก็ตามที่โดนอำนาจคาถาสาปแช่ง ไม่มีโอกาสจะรู้ตัวเสียด้วยซ้ำ ว่าตัวเองตกอยู่ท่ามกลางอันตรายขนาดหนัก ไม่มีช่องทางใดที่จะป้องกันอันตรายได้เลย มีแต่รอคอยความพินาศที่จะเกิดขึ้นอย่างเดียว เหตุการณ์ทั้งหมดที่นำมาเล่าไปนั้น ได้มาจากสมุดบันทึกความทรงจำของนายแกร่ง หลังจากงานฌาปนกิจศพของเขาผ่านไปหลายปีแล้ว ภรรยานายแกร่งหรือสิ่งของที่ปลวกกินเตรียมจะนำไปเผาทำลาย เผอิญผู้เล่าเป็นนักอ่านตัวยง เห็นนายแกร่งจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรตัวบรรจงน่าอ่านเลยขอเอามาอ่าน ภรรยานายแกร่งก็โอเคไม่ขัดข้อง ผู้เล่าอ่านจบแล้วเห็นว่า เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ จึงนำมาเล่าสู่กันฟังอีกทอดหนึ่ง ในบันทึก ไม่ปรากฏคาถาสาปแช่งแม้แต่บรรทัดเดียว ผู้เล่าจึงไม่มีโอกาสได้รู้เห็นอักขระน่าอัศจรรย์ ได้แต่นำประวัติชีวิตส่วนหนึ่งของนายแกร่งมาเล่าไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำว่า คำสาปแช่งมีจริง ใช้แล้วสำเร็จผลได้จริงๆ แต่ไม่ใช่สาปแช่งกันแบบด่าทอปากเปล่า ต้องมีคาถาเป็นองค์ประกอบสำคัญถึงจะเห็นผล หาไม่แล้วต่อให้ด่าทอสาปแช่งยังไง คนที่เราด่าทอก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ด่าไปก็ป่วยการเปลืองน้ำลายเปล่า หาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้ เนื้อหาของเรื่องก็มีเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญ